บอยครับแล้วคนสุดท้ายนั่นอยู่ทีมไหนฮะ ถ้าวัดความหล่อกันนะครับกินกันไม่ลงจริงๆนะฮะ สิ่งเดียวที่กินลงคือไมโลซีเรียลนั่นเองนะครับโอ้โห อ่ะยิ้มหนุ่มๆยิ้ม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 เดี๋ยวทำ พี อาร์ หน่อย เชิญชวนน้องๆทั่วประเทศนะครับถึงสามสิบห้าปีนะครับ ทุนการศึกษา หนึ่งแสนสองหมื่น บาททีเดียวนะครับ ได้นะครับทุกท่านข้างล่างครับปรบมือดังให้กับพี่น้องนักกีฬาของเราด้วยขอบคุณมากครับขอบคุณหนุ่มๆครับ เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เตะเดี๋ยวให้เตะ เดี๋ยวให้แตงโมด้วยคนละสองคนละสองลูก
เข้าสังคมและการทำงานเป็นทีมได้อย่างดีเยี่ยมส่งผลให้เยาวชนรู้รักสามัคคีและมีน้ำใจ และคณะผู้ร่วมจัดการแข่งขันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายทั้งในภาครัฐและเอกชนได้ให้ความสนใจในโครงการดังกล่าวนี้และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดกิจกรรมการแข่งขันฟุตซอลเยาวชนโครงการไมโลซีเรียลฟุตซอล สองพันสิบเอ็ด จะประสบผลสำเร็จดังเช่นปีที่ผ่านมาขอบคุณครับ
ขอบคุณครับท่านรองศาสตราจารย์พิศณุศักดิ์ อวยเพชรจากท่านสสสนั่นเองนะครับลำดับต่อไปนะครับบีเคใครขอเรียนเชิญคุณมนูสิทธิประสาทครับที่ปรึกษาผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครให้เกียรติกล่าวเปิดโครงการนี้ขอเรียนเชิญท่านครับ
เรียนผู้จัดการประจำประเทศไทยกลุ่มธุรกิจผลิตภัณฑ์อาหารเช้า ซีเรียล รองศาสตราจารย์วิสนศักดิ์ จากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพผู้แทนจากกรมพละศึกษา ตัวแทนนักกีฬาฟุตซอล และผู้สนับสนุนการจัดการแข่งขันทุกท่านครับ ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่าง ที่มีผลงานดีเด่นในการแข่งขันระดับนานาชาติโดยปัจจุบันประเทศไทยอยู่ในลำดับที่ สิบสอง ของโลก และชื่อ สิบห้า ซึ่งจะมีทีมชาติต่างๆเข้าร่วมการแข่งขันทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ ทีมรวมถึง ทีมจากชาติประเทศไทยที่เป็นเจ้าภาพนะครับจาก หก ทวีปจัดการแข่งขันในสนามในการนี้กรุงเทพมหานครมีความพร้อมในการเตรียมการ โดยดำเนินการจัดหาสถานที่ก่อสร้างสนามฟุตซอลมาตรฐานระดับโลกขึ้นที่ศูนย์พัฒนา อบรมสถาบันพัฒนาข้าราชการกรุงเทพมหานครที่บริเวณหนองจอกนะครับเป็นจะเป็นสนามมาตรฐานใช้สำหรับพิธีเปิดและปิดการแข่งขัน จึงถือเป็นโอกาสดีที่คนไทยนะครับจะได้ช่วยกันสร้างภาพลักษณ์ ในเรื่องของการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างความประทับใจในความสุภาพไมตรีจิตกับนักกีฬาผู้จัดการแข่งขันและกองเชียร์จากทั่วโลก การแข่งขันไมโล Energy Serial Futsal เป็นสนามหนึ่งที่เปิดโอกาสให้เยาวชน ได้แสดงฝีมือทักษะในการพัฒนาสู่การเป็นนักกีฬาฟุตซอลอาชีพ และการจัดการแข่งขัน ในประเทศก็เป็นการเปิดโอกาสให้เยาวชนผู้มีความสามารถจากทั่วประเทศได้มีโอกาสได้ได้เตรียมกัน ผมหวังว่าคณะผู้จัดการแข่งขันและนักกีฬาทุกท่านได้ตั้งปณิธานร่วมกัน ที่จะสานฝันนำทีมฟุตซอลไทยไปสู่ความเป็นหนึ่งในฟุตซอลโลก บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิด การแข่งขัน MILO Energy Serial Futsal สองพันสิบเอ็ด ณ บัดนี้ครับ
ขอขอบคุณครับคุณสิริประเสริฐอย่างสูงครับขอเรียนเชิญท่านบนเวทีก่อนนะครับให้เกียรติเป็นพิธีการเปิดโครงการร่วมกับคุณสิริพรนะครับจากทางเนสเล่ไทยจำกัดครับท่านรอง เดี๋ยวพี่เคจะเขาดาวให้นะครับจากห้าถึงหนึ่งพอถึงหนึ่งปั๊บอยากให้ทั้งสี่ท่านนะครับเอาลูกบอลไมโลมาแตะกันนะเพื่อที่จะได้ภาพดีสำหรับสื่อมวลชนนะจะได้ พี อาร์ กับโครงการดีนี้ให้กับเยาวชนไทยต่อไปเอาละครับทีมงานพร้อมนะสี่สี่หกหรือว่าศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า เจ็ด ศูนย์ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเชิญครับ เราแข่งกันที่นี่นะครับ ครับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือว่าสสสครับขอบคุณห้างสรรพสินค้าซีคอนสแควร์ด้วยรวมถึงสนามฟุตซอลแฮปปี้สปอร์ตและเสื้อผ้านักกีฬาสวยๆอย่างนี้จาก เอฟ บี ที นั่นเองครับ และเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับช่วงสุดท้ายจะเปิดโอกาสให้หกหนุ่มเนี่ยมายิงลูกโทษกันคนละสองลูกดูสิครับว่าการอุ่นเครื่องครั้งนี้นะครับทีมซุปเปอร์สตาร์และทีมออลสตาร์ทีมไหนจะนำโด่งไปก่อนครับ ยิ้มครับหนุ่มยิ้มครับ โหนี่เรื่องเมื่อยเข่านะฮะแสดงไม่ค่อยได้เข้าวัดบ่อยเลยสิเนี่ย วันนี้เมื่อย ได้ไหมครับได้ครบทุกกล้องนะครับ หมดนะครับหมดไหมครับหมดไหมครับหมดไหมครับหมดแล้วครับทุกคนข้างล่างปรบมือนะครับทุกคนบนเวทีด้วยขอบคุณมากลงลงไปเลยไปข้างหลังเลยไปไปลูกโทษกันขอบคุณผู้บริหารทุกท่านในวันที่ยี่สิบห้ากันยายนกันละกัน พร้อมไหมครับ ทีมออลสตาร์กับทีมซูเปอร์สตาร์ครับ ทีมคุณจะให้ใครลงมาก่อน ทอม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 ใครก่อน เฮ้ยมันมันแค่นี้เองนะเพื่อนนะ อ่ะเชิญครับดังๆให้กับบอยพิษณุครับเนี่ย ใครครับ เอาไหนเป็นไง เชิญไม่เข้าไอ้หนึ่งลูกครับ ตอนนี้ซุปเปอร์สตาร์ของเรา อ้าวนำไปสองศูนย์เชิญครับ โอ้สสห้าศูนย์สินค้าซีคอนสแควร์สนามฟุตบอลสนามฟุตซอลแฮปปี้สปอร์ตนะครับและเสื้อผ้าสวยจาก เอฟ บี ที ด้วยครับ
พร้อมเต็มที่ได้ทุกวัน มีวิตามินและแร่ธาตุให้พลังงานเพื่อให้ตรงที่กับทุกเช้าวันใหม่ พร้อมได้ทุกวันด้วยอาหารเช้าซีเรียลไมโลโฮลเกรน